กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเพื่อก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติเราทำดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่บริเวณสระเก็บน้ำบ้านบกตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพันเอกสุดสิทธิชัยเสาวคนนะครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาคหาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเพื่อการนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนะครับร่วมกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านกลางและประชาชนจิตอาสาก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขึ้นนะครับโดยภายในงานการจัดกิจกรรมเทื่อนี้นะครับเพื่อการได้ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรตินะครับบริเวณรอบสระเก็บน้ำเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับลดการชะล้างพังทลายของหน้าดินซอยเก็บกักตะกอนดินในพื้นที่ลาดชันนะครับอีกทั้งฟื้นฟูทรัพยากรดินอีกน้ำนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับก็เป็นไปตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งเป็นการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และกระตุ้นเตือนให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับที่สมัครสมาน สมัครใจซอยเหลือผู้อื่นย่อมเสียสละเวลาแรงกายแรงใจนะครับผมพร้อมทางสติปัญญาในการทำงานนะครับที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยบ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนั่นเองครับ